รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เมื่อไหร่ที่คุณดำเนินชีวิตในความจริง ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ฉันได้พูดในวันนี้ เมื่อคุณเริ่มดำเนินชีวิตในความจริงมันจะทำให้คุณ มีอาวุธไว้ต่อสู้กับซาตาน อย่างแรกที่คุณต้องทำ ถ้าคุณอยากจะเป็นอิสระจากสิ่งที่ผูกมัดคุณอยู่ ก็คือ คุณจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตัวเอง ที่เป็นอยู่ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน นานแค่ไหนกว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้คือฉันเป็นแบบนี้เพราะเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศมาก่อน ฉันเป็นแบบนี้เพราะแม่ไม่ใส่ใจฉัน แม่ก็รู้แต่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย ฉันเป็นแบบนี้เพราะสามีคนแรกของฉันเป็นคนขี้โกงและเป็นนักต้มตุ๋นและเขาก็ออกไปหาผู้หญิงคนอื่นตลอดเวลาที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะ แล้วคุณรู้ไหม สุดท้ายพระเจ้าตรัสในใจฉันว่าอะไร ใช่แล้ว ใช่จริงๆนั่นเป็นสาเหตุที่เจ้าเป็นแบบนี้ แต่อย่าเอามาเป็นข้ออ้างที่จะปล่อยตัวเป็นแบบนี้ต่อไปอีก มันเป็นประเด็นที่ดีมากๆนั่นก็คือตัวตนของคุณ ไม่ว่าใครจะเป็นต้นเหตุให้คุณ เป็นแบบนั้น ยังไงคุณก็ต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับชีวิตของตัวเอง และไม่มีใคร เอาล่ะพระเจ้าจะช่วยคุณแต่ไม่มีใคร เอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนอยากจะช่วยคุณแต่คุณจะรอให้คนอื่นมาจัดการปัญหาของคุณไม่ได้นะ แม้แต่คนที่อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณแต่เขาช่วยคุณไม่ได้ทุกเรื่องหรอกนะ เขาอยากให้คนอื่นทำ บางอย่างแทนเขา ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งสั้นๆให้ฟังฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าเรื่องนี้นะ คือฉันมีน้องชายคนหนึ่งเขาเสียไปแล้ว เขาอายุน้อยกว่าฉันเก้าปี และ เราทั้งสองคนต่างก็ถูกทำร้ายกันคนละแบบเขาไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่เขาโตมาในครอบครัวที่แทบจะไม่เคยได้เจอพ่อเลยและไม่ว่าพ่อจะสอนอะไรเขาทุกเรื่องที่สอนมาก็ผิดหมด เขาไปร่วมรบในสงครามเวียดนามตอนอายุสิบเจ็ดปีและเขาก็ต้องไปอยู่ในป่าที่เวียดนามแล้วหัวหน้า ก็ให้เขาใช้ยาเสพติดเพื่อไม่ให้พวกเขาไปไหน ฉันเดาว่าความคิดของเขาเพี้ยนไปแล้วยังไงซะน้องชายของฉันตอนที่เขาอายุสิบเจ็ดปีเขาก็ติดยา และมันกลายเป็นปัญหาในชีวิตของเขา แอลกอฮอล์ ยาที่หมอสั่ง แต่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันได้เห็นจากน้องชายของฉันก็คือเขาไม่เคยมีความรับผิดชอบกับอะไรเลย เขาแต่งงานมีลูกแต่ก็ไม่เคยเลี้ยงดูลูกเลย พอถูกทางการจี้ให้ส่งค่าเลี้ยงดู เขาก็ไปทำงานแล้วก็ขอค่าจ้างเป็นเงินสด เพื่อที่รัฐบาลจะได้ไม่รู้ว่าเขามีรายได้ เราพาเขาไปบำบัดยาครั้งแล้วครั้งเล่า พอเขาเริ่มดีขึ้นนิดหน่อย เราก็ได้เริ่มให้เขามีฟังคำนี้ค่ะ หน้าที่รับผิดชอบ แล้วเขาก็จะบอกตลอดว่า รู้ไหมพี่นี่มันไม่ใช่ตัวผมเลย มันไม่ใช่ผมเลย แล้วเขาก็อยู่กับเราสี่ปี เวลาที่ฉันบอกว่าเดวิดตื่นไปทำงานได้แล้ว เขาก็จะลุกขึ้นไปทำงาน เวลาที่ฉันถามว่าเดวิดทำนี่หรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้ทำเขาก็จะลุกขึ้นไปทำ แต่ถ้าไม่มีใครคอยบอกเขาว่าต้องทำอะไร เขาก็จะไม่ทำอะไรสักอย่างเลย ฉันแปลกใจนะ เราทั้งคู่โตมาในบ้านหลังเดียวกัน และเราทั้งสองก็เจอปัญหาแบบเดียวกัน และน่าเศร้าที่จะต้องบอกว่า เมื่อแปดปีที่แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกที่จะฆ่าตัวตาย ส่วนฉันอายุเจ็ดสิบห้าแล้วก็ยังเทศนาข่าวประเสริฐไปทั่วโลก ไม่ใช่ว่าฉันพูดถึงเขาในแง่ลบและพูดถึงตัวเองในแง่ดีนะ แต่ฉันต้องเชื่อว่าเราทั้งคู่ต่างก็ได้รับโอกาสเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นพระเจ้าก็ไม่ยุติธรรมที่สุด ถ้าพระองค์ตรัสว่าโอเคเจ้าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ แต่คนนี้จะไม่มีทางหลุดจากสิ่งผูกมัดไปได้ ส่วนคนนี้คุณผ่านไปได้ แต่คนนี้ผ่านไปไม่ได้ พระสัญญาของพระเจ้ามีไว้สำหรับใครก็ตามที่ ใครก็ตามที่ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเขาจะได้รับ ฉันจะพูดอีกครั้ง ใครก็ตามที่ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำจะได้ทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าพวกเขาจะมีได้ คุณเข้าใจไหม ฉันอยากให้คุณหลังจากจบการประชุมนี้ ให้คุณกลับบ้านไปแล้วนั่งทบทวนกับตัวเอง เรามักจะต้องประชุมอยู่แล้ว แต่คนที่คุณควรจะคุยด้วยก็คือตัวคุณเอง คุณบางคนวิ่งหนีอดีตของตัวเองมานานมาก หนีตัวเองหนีการเผชิญหน้ากับความจริง จนคุณไม่รู้แล้วว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณต้องใจเย็นลงอยู่กับตัวเองและถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรกับชีวิตของฉัน ฉันกำลังทำอะไรกับชีวิตของฉันฉันกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรที่ฉันอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นในอีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้า ปลายทางข้างหน้าจะเป็นที่ที่ฉันอยากจะมุ่งหน้าไปไหม หรือฉันจะต้องเปลี่ยนบางอย่างตอนนี้ พูดพร้อมกันค่ะตอนนี้ ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองตอนนี้เลยหรือเปล่ารู้ไหมว่าคำที่อันตรายที่สุดในภาษาอังกฤษคืออะไร คำว่าพรุ่งนี้ ตอนที่วังของฟาโรห์มีแต่กบเต็มไปหมด มีกบอยู่บนเตียงมีกบอยู่ในเตาอบ กบอยู่ทุกที่ ถ้าเขามีโรงรถกบก็คงจะเต็มโรงรถด้วย ตอนที่เขาเอารถม้าออกมากบก็จะถูกเหยียบมีแต่กบ มีแต่กบลองนึกภาพว่าถ้ามีกบอยู่บนที่นอนของคุณ มีทุกที่เลยเดินไปตรงไหนก็เหยียบโดนกบ จนโมเสสบอกว่า เมื่อไหร่ที่ท่านอยากให้ข้าอธิษฐาน ขอให้กบหายไปก็บอกนะข้าจะอธิษฐานให้ และแน่นอนฟาโรห์ก็คงจะลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปเพราะเขาตอบว่าพรุ่งนี้ คุณจะต้องเป็นคนโง่ขนาดไหนถ้า ถ้าคืนนี้ คุณสามารถนอนได้โดยที่ไม่มีกบ แล้วคุณจะเอามันไปทิ้งที่ไหนก็ได้ตามใจคุณ นึกออกไหมสตรีทั้งหลายฉันขอพูดแทงใจดำพวกคุณนิดหน่อย คุณบางคน อาจจะกำลังใช้ชีวิตกับคนบางคนที่ทำตัวเหมือนกบกบแล้วก็กบ เขาไม่รักคุณเขาเอาเปรียบคุณส่วนคุณก็กลัวเหลือเกินว่าคุณจะไม่เหลือใครอยู่ข้างคุณทั้งๆที่มันไม่ฉลาดเอาซะเลยมาค่ะวันนี้เราต้องกำจัดกบพวกนั้นไปได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณแล้ว ฉันเชื่ออย่างนั้น ฉันกล้าพูดตรงนี้เลยว่าพระเจ้าตรัสว่าตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้วฉันเชื่อว่าวันนี้การเจิมของพระเจ้าจะเทลงมาเพื่อให้ผู้คนได้ตัดสินใจพระคุณของพระเจ้าจะช่วยให้คุณยึดมั่นในการตัดสินใจนั้นแต่มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มทำสิ่งที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าบอกให้คุณทำแล้วเลิกทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้หยุดทำได้แล้ว ถึงเวลาที่ต้องหันชีวิตไปในทางที่ถูกต้องได้แล้ว อาเมนไหม พระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย ในทางที่ถูกต้องนะฉันรู้สึกยำเกรงในพระคำตอนนี้ โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบสอง ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า ฉันว่าพวกเราต้องการข้อพระคัมภีร์ที่ทำให้เรารู้สึกยำเกรงบ้าง นี่เป็นส่วนหนึ่งของความผิดพลาดของคนทุกวันนี้พวกเขาไม่มีความยำเกรงพระเจ้าแล้ว จริงอยู่พระเจ้าเป็นเพื่อนของเราแต่คุณจะมองว่าพระองค์เป็นคู่หูที่ชวนกันไปเที่ยวหรือเข้าใจคุณไปซะทุกอย่างหรืออะไรประมาณนี้ ไม่พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์ตรัสยังไงก็เป็นอย่างนั้นถ้าพระองค์บอกให้เราทำอะไรเราก็ควรที่จะทำตาม และเราต้องการคำเทศนาเรื่องไฟนรกกับกำมะถันมากขึ้นที่ผู้คนพูดถึงกันเยอะเมื่อหลายปีที่แล้ว วันก่อนฉันไปอ่านเจอบทความหนึ่งบอกว่าทุกวันนี้คนไม่เชื่อว่านรกมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ สถานที่ที่ทำให้เรา รู้สึกอึดอัด ทุกวันนี้มีคริสเตียนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เยอะเลยคุณต้องมีความกลัวแบบยำเกรงพระเจ้า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวพระเจ้าพระองค์ทรงรักคุณพระองค์ไม่มีวันทำร้ายคุณแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำเล่นๆกับพระองค์ได้เหมือนกัน อาจารย์เปาโลบอกว่าเรามีพระเจ้าที่ทรงพระกรุณาและทรงเข้มงวด เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตในเรา เราจะมีผู้ชี้ทางและมีเพื่อน ที่อยู่กับเราตลอดชีวิต แต่ต้องเข้าใจด้วยว่า เรามีเพื่อนที่ฉลาดกว่าเรา พระองค์ทรงอยู่ในเรา และหวังว่าจะนำเราไปในทางที่ถูกต้อง เพื่อเราจะได้มีทุกสิ่งที่พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อให้เราได้รับ ทุกสิ่งเป็นของเราเพราะเป็นมรดกอันชอบธรรม แต่พระเจ้าจะไม่ยก มรดกที่อยากจะยกให้กับเรา เหมือนกับพ่อแม่ที่ตามใจลูก อาเมนไหม พ่อแม่ทุกคนรู้ว่าถ้าคุณมีมรดกที่อยากจะทิ้งไว้ให้กับลูกหลาน คุณจะไม่ยกมรดกให้กับเด็กสามขวบ แต่คุณจะให้ผู้ดูแลผลประโยชน์ไว้ก่อน จนกว่าเขาจะโตพอที่จะดูแลมันเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของเรา พระเยซูตรัสว่า พระวิญญาณจะเปิดเผยให้ท่านเห็นทุกอย่างที่เป็นของเรา พระองค์จะส่งต่อให้คุณ และให้มันเกิดผลในชีวิตของคุณ ก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่และเติบโตในพระเจ้าเท่านั้น ยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบสามเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล แต่ขอให้จำไว้ว่าหลายอย่างที่พระเจ้าอยากให้คุณเห็นเป็นเรื่องของคุณเองที่คุณไม่อยากจะเห็น ฉันสงสัยว่า ขอลองถามดูหน่อยดูซิว่าคำตอบจะเป็นยังไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มีกี่คนที่อยู่กับคนอื่นได้ยาก เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น คุณก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมคุณถึงไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ มีใครบ้างที่ชอบเป็นคนควบคุมชอบเป็นคนควบคุมทุกเรื่อง เห็นไหม วันนี้เหมือนเป็นการรับคำปรึกษาจากนักจิตวิทยาฟรีๆเลย โอเคฟังนะถ้าเรารู้แบบนั้นแล้ว เรารู้พระเจ้าเปิดเผยให้ฉันได้เห็นตอนที่อธิษฐานขอให้พระองค์เปลี่ยนเดฟ พระองค์ตรัสว่าเจ้าเป็นคนที่ อยู่ด้วยยาก ฉันจำได้วันหนึ่งที่เดฟมาบอกฉันว่าคุณรู้อะไรไหม ผมพยายามทำแบบนี้เพื่อเอาใจคุณผมทำนี่เพื่อเอาใจคุณและไม่ว่าผมจะทำอะไรคุณก็ยังหาทางที่จะไม่มีความสุขอยู่ดีเพราะอย่างนี้ผมจะเลิกพยายามแล้ว คุณจะมีความสุข หรือไม่มีความสุขต่อไปก็แล้วแต่คุณแต่คุณจะทำให้ผมไม่มีความสุขไม่ได้อีกแล้ว จริงๆค่ะลองคุยกับตัวเองดู กล้าๆหน่อย พระเจ้าลูกเป็นคนแบบไหนมาค่ะเรามาพูดความจริงกันดีกว่า ลูกเห็นแก่ตัวไหม หรือเป็นคน ที่มีใจกว้าง ลูกมีความสุขในการให้จริงๆหรือเปล่า ฉันได้ค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวฉันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อายุขนาดนี้ฉันก็เพิ่งรู้บางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง พอฉันเล่าเรื่องนี้ให้ลูกสาวฟังเธอถึงกับหัวเราะเสียงดังลั่นเลย ฉันบอกว่ารู้ไหมลอล่า แม่เพิ่งรู้บางอย่างเกี่ยวกับตัวเองแล้วเธอก็ถามว่าอะไรเหรอคะ แม่ไม่ชอบเวลาที่รู้สึกไม่สบายตัว เธอตอบว่าจริงเหรอ <laughs> แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเหรอ ฉันตอบว่าใช่แม่ไม่รู้ ฉันไม่ชอบร้อน ฉันไม่ชอบเย็น ฉันชอบให้มันพอดี ฉันชอบที่นอนดีๆ ถ้าที่นอนไม่ดีนี่ไม่ได้เลย แล้วฉันก็มารู้ตัวว่า เวลาที่ฉันไม่สบายตัว ฉันก็อยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่าฉันไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ และถ้าพระเจ้าสำแดงให้ฉันเห็นเรื่องนี้ ฉันรู้สึกว่าบทเรียนถัดไปที่ฉันต้องเรียนรู้ก็คือฝึกที่จะอยู่เงียบๆถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายตัว มีใครบ้างที่คิดว่า คุณยังมีบางเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณเอง โอเคค่ะ การโกหกนักเทศน์มันไม่ดีนะ คือฉันอยากจะรู้ว่ามีใครบ้างที่จะกลับไปบ้านและจะหาเวลาในอาทิตย์นี้ ที่คุณจะนั่งทบทวนและคุยกับตัวเอง ดีมากค่ะ รู้ไหมเราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ได้ถ้าไม่มีความจริง แต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่ความจริงบางเรื่อง เรามักจะชอบเวลาที่พระเจ้าเปิดเผยความจริงของคนอื่น เพราะเราไม่เจ็บ แต่เมื่อไหร่ที่พระองค์เปิดเผยให้เราเห็นว่า รู้ไหมว่ามันเป็นความผิดของเราเอง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นทำผิดพลาด แต่ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณเป็นคนเดียวที่ทำผิด แต่ประเด็นก็คือคุณเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้น และคนเดียวที่คุณแก้ไขได้ก็คือตัวคุณเอง อเมนไหม ฉะนั้นฉันได้เรียนรู้เมื่อนานมาแล้วว่า ถ้าฉันใส่ใจกับเรื่องที่พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนในตัวฉัน พระองค์ก็จะดูแลคนอื่นๆในชีวิตของฉันด้วย และฉันก็ไม่จำเป็นต้องเอาพวกเขามาเป็นหน้าที่ของฉัน แต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรักในทุกสิ่ง ทั้งทางวาจาและในชีวิตของเราที่แสดงออกถึงความจริง เพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ติดตามตัวอย่างของพระองค์ ผู้เป็นศีรษะ คือพระคริสต์ ตัวอย่างเช่นถ้าเสื้อผ้าของคุณคับเกินไป คุณไม่ได้กินเยอะไปหรอก เราก็รู้ดีว่า มันน่าจะเป็นที่ระบบเผาผลาญของเรามากกว่า เครื่องซักผ้าทำเสื้อของคุณหดไปหมด ใช่แน่ๆเครื่องซักผ้าทำเสื้อผ้าหด ความจริงเป็นอาวุธ เมื่อไหร่ที่คุณดำเนินชีวิตในความจริง ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ฉันได้พูดในวันนี้ เมื่อคุณเริ่มดำเนินชีวิตในความจริงมันจะทำให้คุณ มีอาวุธไว้ต่อสู้กับซาตาน พระคัมภีร์บอกว่าเข็มขัดแห่งความจริงเป็นอาวุธชิ้นหนึ่ง ที่พระเจ้ามอบให้กับเราเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังพูดถึงพระวจนะของพระเจ้า แต่เราต้องเอาพระวจนะของพระเจ้ามาปรับใช้ในชีวิตของเรา ในเอเฟซัสบทที่หก บอกว่าเวลาที่เรา เจอปัญหาต่างๆ ให้เรา รัดเข็มขัดแห่งความจริง รัดให้แน่นพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่คุณเจอเรื่องหนักๆคุณควรยึดคำสอนในหนังสือเล่มนี้อย่างที่คุณไม่เคยทำมันมาก่อน แล้วฉันก็ได้เรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับปัญหา ปัญหาระยะสั้นจัดการได้ง่ายกว่าปัญหาระยะยาว ยาว ยาวมากๆ หรือพอจัดการเรื่องหนึ่งได้แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็ผุดขึ้นมาอีก พอแก้เรื่องนี้ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็มาอีกแล้ว มีใครรู้สึกบ้างว่าเหมือนคุณเจอปัญหาตามกันมาเป็นขบวนเลย จริงๆฉันเองก็เพิ่งเจอปัญหาเหมือนกันฉันจะเล่าให้ฟัง ที่ฉันต้องอดทนมากๆเรามีเวลาพอแค่เรื่องเดียวทุกวันนี้ฉันมีมากกว่าสิบเรื่อง สดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อหกแน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ ความจริงในใจ การบ้านของเราในวันนี้คือเราต้องซื่อสัตย์เกี่ยวกับตัวเราเอง ใช่ไหม และรู้ไหมเราต้องฝึกพูดอะไร ฉันอยากให้คุณฝึกพูดประโยคนี้แบบชัดถ้อยชัดคำ ฉันผิดเอง และฉันขอโทษ เสียงเบาจังเลย คำว่าฉันผิดเองก็ดีแล้วแต่คุณเสียงเบาไปหน่อย มาค่ะ ฉันผิดเอง และฉันขอโทษ ประโยคนี้ช่วยชีวิตคู่ได้ มันทำให้คุณเป็นที่รักของคนอื่นได้ คุณจะประหลาดใจมากสุดๆว่าคนรอบตัวคุณชอบคุณมากขึ้น ถ้าคุณเริ่มที่จะรับผิดชอบในสิ่งผิดพลาดที่ตัวเองทำแล้วเลิกพยายามที่จะโทษว่าเป็นเพราะความผิดของคนอื่น กุญแจดอกที่สองที่จะช่วยปลดปล่อย อธิษฐานแน่นอน เพราะคุณต้องการความช่วยเหลือฉะนั้นคุณต้องอธิษฐานก่อน เพราะกุญแจถัดไปเพื่อจะได้รับการปลดปล่อยก็คือการเลิกสงสารตัวเองได้แล้ว สงสารตัวเอง มารเชิญคุณไปร่วมปาร์ตี้ความเศร้าแล้วคุณก็ตัดสินใจไปด้วย คุณไปที่นั่นทุกวันมานานยี่สิบปีคุณก็รู้ว่ามันเป็นงานฉลองความเศร้าแต่คุณก็ยังไปอีก คือใครแหละจะไม่อยากนั่งในห้องมืดๆทั้งวันนั่งร้องไห้แล้วคิดว่าตัวเองต้องเจอกับเรื่องแย่ๆมากแค่ไหน จะไปหาเรื่องไหนทำที่สนุกกว่าเรื่องนี้ได้อีก ฉันเคยมีปัญหาหนักมากเรื่องสงสารตัวเอง ฉันเคยถูกข่มขืน ไม่ได้เรียนในมหาลัย แล้วก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ วันนี้เดฟก็ออกไปตีกอล์ฟอีกแล้ว และอื่นอีกหลายเรื่อง คุณน่าจะเคยได้ยินฉันเล่าเรื่องนี้แล้วแต่ช่วงที่ฉันกำลังเติบโตในพระเจ้า พระองค์ก็ให้ฉันทำพันธกิจและฉันก็รอว่าเมื่อไหร่พันธกิจจะเติบโต ฉันเสียเวลาชีวิตส่วนใหญ่ใช่ค่ะฉันบอกว่าฉันเสียเวลาชีวิตส่วนใหญ่ เอาแต่สงสารตัวเอง ถ้าการประชุมครั้งนั้นไม่ใหญ่พอฉันก็จะเสียใจกับตัวเอง ถ้าฉันอยากได้โอกาสทำบางอย่างและโอกาสที่ว่านี้กลับไปเป็นของคนอื่นฉันก็จะเสียใจกับตัวเอง มีใครอยากเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าไหลผ่านชีวิตของคุณบ้าง ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณต้องเลิกเสียใจได้แล้ว เลิกสงสารตัวเองรู้ไหมว่าทำไมมันเป็นปัญหาเพราะมันเป็นการบูชารูปเคารพ มันทำให้เราเห็นแต่ตัวเอง และทุกอย่างมีแต่ฉันรู้สึกยังไงฉันอยากได้อะไรฉันไม่ได้อะไรคนอื่นไม่ทำอะไรให้ฉันบ้างฉันพลาดอะไรไปบ้างในชีวิตของฉัน สิ่งที่เราควรจะทำก็คือนับพระพรของเรา อย่าเอาแต่มองสิ่งที่คนอื่น ไม่ได้ทำให้เรา ฉันอยากจะอ่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อหนึ่งและข้อสอง เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงพาท่านเข้าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะเข้ายึดครองและขับไล่ชนหลายชาติให้พ้นหน้าท่าน คือคนฮิไทคนเกอร์กาชีคนอามูไรต์คนคานาอันคนเปริสีคนฮีไวและคนเยบุต เราเองก็มีกลุ่มของเราเหมือนกัน พวกเพื่อนบ้านขี้บ่นพวกเจ้านายที่แย่และพวกชอบปวดหลังบ่อยๆเรามีทุกอย่างเลย ฟังต่อค่ะ และเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ให้ท่านและท่านจะตีเขาให้พ่ายแพ้ไปนั้นท่านต้องทำลายเขาให้หมดสิ้น อย่าทำพันธสัญญาใดๆกับเขาเลย และอย่ามีความเมตตากรุณาต่อเขาด้วย คราวนี้ฉันอยากจะเอาเรื่องนี้มาปรับใช้กับเรื่องการสงสารตัวเองแต่คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้อีกเยอะเลย ฉันรู้ว่าพระเจ้าอยากจะฝึกฉันในเรื่องนี้ฉันรู้ว่าต้องเลิกทำได้แล้ว และฉันก็เต็มใจเชื่อฟังพระองค์จริงๆ แต่มีบางครั้ง ฉันก็อยากจะ จิบกาแฟสักถ้วยกับความรู้สึกสงสารตัวเองบ้าง ก่อนที่ฉันจะหยุดสงสารตัวเองแล้วก็ทำเหมือนมีความสุขทั้งวัน ฉันขอแค่เวลาสักนิดนึง และพระเจ้าก็นำฉันมาเจอข้อนี้ ที่บอกว่าเจ้าอย่า สงสารตัวเอง เจ้าอย่าเมตตาต่อความเสียใจเจ้าจะปล่อยไปอีกแค่สองวินาทีก็ไม่ได้ เจ้าจะต้องต่อสู้ทำลายมันเพื่อให้มันหมดสิ้นไป